เราจะสังเกตแฟนเราได้อย่างไรว่าเขารักเราหรือเปล่า ทั้งที่เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาไม่เคยบอกรักเรา แล้วก็ไม่มีท่าทีหวานซึ้งเลยอะค่ะ
บางทีอยากจะสื่อไปถึงน้องๆทั้งหลายว่าผู้ชายเนี่ยนะครับตามหลักจิตวิทยาแล้วเนี่ยก่อน 25 ปีเนี่ยไม่คิดจะรักใครจริงหวังแต่งอะแต่ถ้ารักหวังทิ้งสเปิร์มแล้วก็โอเคนะทีนี้27 แล้วบางทียังอยากอยู่เลยตอนสมัยผมนะครับ30 แล้วผมยังไม่อยากจะแต่งเลยเพราะฉะนั้นผู้ชายเนี่ยดูยากตรงนี้ ผู้ชายเนี่ยเขารักแล้วเขาก็เปลี่ยนได้ นะครับซึ่งผู้หญิงเนี่ยพอรักแล้วจะไม่ค่อยเปลี่ยนจริงไหมนะคุณแม๊กกี้นะ
เขาเป็นรักแท้
หลักแท้ครับ ถ้าเราจะดูได้อย่างไรเราต้องดูว่าเขาใส่ใจเราไหม ถึงเวลาเขาก็มารับมาส่งเราไหมหรืออะไรต่างๆเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับผมไปงานแต่งงาน ชายหนุ่มหญิงสาวก็บอกว่าเรื่องเกิดเหตุเพราะอะไรทำไมถึงมารักกันและแต่งกันได้นั่นเรียนจบปริญญาโทและผู้หญิงจบปริญญาโทผู้ชายจบปริญญาโทไป 2-3 ปีเรื่องเกิดเหตุก็คือผู้หญิงขับรถไปแล้วไปชนท้ายรถรุ่นพี่ก็เลยไม่มีรถใช้ต้องเข้าอู่นะทีนี้รุ่นพี่ทำยังไงรุ่นพี่ที่แสนน่ารักก็ต้องรับส่งนะครับคือบ้านเขาอยู่ใกล้กันน่ะรุ่นพี่อยู่พระโขนงนะครับรุ่นน้องอยู่สามแยกไฟฉาย รุ่นพี่ก็ไปมันบ้านมันใกล้กันก็แวะมารับไป นะครับแล้วจะสังเกตว่าถ้าแบบนี้เนี่ยรักจริงถูกไหมเพราะว่ามันใกล้กันจริงๆใกล้กันหลายสิบกิโลนะครับ เราก็ดูว่าเขาดูแลเราดีไหม สม่ำเสมอไหมการจะดูแลว่าผู้ชายเนี่ยรักจริงหวังแต่งไหมเนี่ยต้องดูว่าเขาสม่ำเสมอไหมเขาไปหาคุณพ่อคุณแม่เราหรือเปล่าเวลาเราไม่สบายเวลาเรามีทุกข์มีอะไรต่างๆเนี่ยเขามาช่วยเหลือเราหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเจอกันทีไรแล้วชวนเดี๋ยวเข้าโรงแรมเถอะน้องจะได้ดูว่าความรักเราราบซึ้งแบบไหนแบบนั้นคงหวังทิ้งสเปิร์มเฉยๆนะครับก็สิ่งที่สำคัญที่สุดจะดูว่าผู้ชายคนนี้จะรักเรานานไหมให้เวลาทิ้งไว้นานๆถ้าเขายังอยู่ไม่ค่อยหายไปอันนี้แล้วก็ใช้ได้นะครับและคงจะต้องเริ่มต้นด้วยความรักแบบเป็นเพื่อนกันก่อนใช่ไหมคุณแม๊กกี้
ใช่แล้วครับถูกต้องที่สุดแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเราเริ่มเป็นเพื่อนผู้ชายสักคนหนึ่งและใช้ความสนิทครับรักแท้เนี่ยมันต้องใช้เวลามันมาเดี๋ยวเดียวไม่ได้ปิ๊งเดี๋ยวเดียวไม่ได้ไอ้แบบนั้นเขาเรียกว่ารักแรกพบ รักแรกพบมักจะจบลงบนเตียงนอน นะครับวันนี้เนี่ยตอนผมมาเนี่ยผมอ่านโพลนะเขาบอกเดี๋ยวนี้เนี่ยหนุ่มๆสาวๆบอกว่าการมีความสัมพันธ์ทางเพศก่อนแต่งงานเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เรื่องต้องห้ามอีกต่อไปแล้วเราฟังก็ดีเหมือนกันเนาะหนุ่มๆรุ่นใหม่เขาเป็นอย่างนั้นแต่สาวๆก็ยังอยากจะหาผู้ชายที่รักจริงเหมือนกันใช่ไหมครับแม๊กกี้
ใช่ครับผม
ดูนานๆหน่อยครับมีคำเดียวเท่านั้นเองจะดูได้ยังไงดูนานๆหน่อยถ้าเขายังอยู่กับเราสม่ำเสมอแล้วก็โอเค
ครับ
Mambo number 5.